เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง นางตะเคียนคือใคร ในทางพุทธศาสนา มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากเทวาลัยพระพิฆเนศตะเคียนทอง ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ นางตะเคียน จัดอยู่ในประเภทรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน ความเชื่อเรื่องเจ้าแม่ตะเคียน อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานแล้ว เวลาใครเข้าไปในป่าแล้วเจอไม้ตะเคียน จึงมักมีความรู้สึกยำเกรง เพราะเชื่อว่า เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ และยังมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า บริเวณผืนป่า ที่นางตะเคียนสิงสู่อยู่ จะสะอาดสะอ้าน เหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอ ราวกับว่าบริเวณแห่งนั้น เป็นบ้านคนจริงๆ ในความเชื่อตำราผีไทยระบุว่า นางตะเคียน มักมีรูปร่างหน้าตาสะสวย งดงาม ผมยาว บางก็ว่าห่มสบาย ใส่ผ้าถุง บางก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วๆไป และเชื่อกันว่า นางตะเคียนเป็นวิญญาณจำพวกหวงที่อยู่ และจะดุร้ายมาก หากใครคิดจะรุกรานที่ของตน หากว่ากันตามหลักศาสนา พุทธศาสนาได้แบ่งเทวดา ที่อยู่ในโลกนี้ไว้3จำพวกด้วยกัน ประกอบด้วย 1. คือภุมมะเทวดา เทวดาที่อยู่ตามเนินดิน จอมปลวก ซุ้มประตูบ้านหรือวัด เทวดาจำพวกนี้บุญน้อยที่สุด เหาะไม่ได้ แต่มีบริวารคอยรับใช้ และเสวยบุญเป็นอาหารทิพย์ 2. คือรุกขเทวดา เทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ทั้งหลาย รุกขเทวดา จะสามารถเหาะได้ แต่ไม่สูงกว่าต้นไม้ที่อยู่ มีบริวารรับใช้ เสวยบุญเป็นอาหารทิพย์ และมีบุญมากกว่าภุมมะเทวดา 3. คืออากาศเทวดา เทวดาที่มีวิมานอยู่ในอากาศ เหาะเหินเดินอากาศได้ อยู่เหนือพื้นโลก มีบุญมากที่สุดในบรรดาเทวดาทั้งหลายในโลกนี้ ตามความเชื่อทางพุทธ เทวดานั้นเสวยบุญเป็นทิพย์ บุญที่เทวดาซาบซึ้งและชื่นชอบที่สุดคือ บุญจากการฟังธรรม เพราะเทวดาทั้งหลาย ไม่อาจสร้างความดีได้อย่างมนุษย์ ต้องฟังธรรมอย่างเดียวจึงจะได้บุญ นางตะเคียนก็คือเทวดาประเภทหนึ่ง ในบรรดารุกขเทวดา แต่เป็นเทพธิดาเสียมากกว่า และเพราะมีบุญและสัญญาผูกพันอยู่ณต้นตะเคียนนั้นๆ จึงต้องอาศัยอยู่ณที่แห่งนั้นๆ ด้วยความที่สมัยโบราณ มีความเชื่อว่าต้นตะเคียน มักมีนางตะเคียนสิงอยู่ ทำให้ในการจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็นเรือ หรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้าน จำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวง ขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อน ทั้งนี้ เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะ หรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว ก็มีความเชื่ออีกว่า นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วย เช่นถ้าเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ยานางเรือ ถ้าเป็นบ้าน นางตะเคียนก็จะเป็นเจ้าที่ หรือผีบ้านผีเรือน หากนำมาสร้างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะได้รับพลังบุญมากขึ้น เป็นเทวดาที่สูงขึ้นไปอีก นางตะเคียน หรือเทพตะเคียน จึงไม่ได้น่ากลัวดังที่หลายคนเข้าใจ ท่านเป็นจิตวิญญาณที่เป็นโอปปาติกะ ในลักษณะของเทวดาเท่านั้นเอง ยิ่งเราสร้างบุญ สวดมนต์ภาวนา ท่านก็ยิ่งได้กุศล ยิ่งบูชาด้วยความเคารพ ด้วยการทำความดี กรวดน้ำ อุทิศบุญกุศลให้ พลังบุญจะยกระดับท่านขึ้นไป ทำให้ท่านมีพลังและเทวานุภาพ ช่วยปกปักรักษา อำนวยพรผู้ที่สร้างบุญนั้นได้ บุญนั้น จึงเป็นพลังสำคัญที่สุด ผู้ใดที่สร้างบุญแล้วอุทิศให้ท่าน ท่านยอมช่วยเหลือให้ได้รับความสุขความสำเร็จ ตามที่ปรารถนา สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370